เออลืมตา
อ่ะพร้อมยังหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
อ่ะ
ะ
ับ
แนะนำตัวครับผม
ก็อีกหญิงเมษากาลสินธุ์ค่ะ
อ่าน้องหลินเอง
มา
น้องหลินอะไร
มาดูหนังนะคะทุกคนเรื่องเอ่อตาอะไรวะตาขนนะค
เรื่องอะไรครับ อ่า
อ่า
ะ
อ่ะวันนี้มากับใครวันนี้มากับใคร
มากับเบนนะคะ แล้วก็น้องหลินมีพี่ๆด้วยค่ะ
อ่ะอยากให้พูดถึงว่าการแต่งตัววันนี้วันนี้มาด้วยธีมอะไร
ทีมอะไรครับ
ทีม สีดำค่ะ
อ่า
สีดำ
ใช่
แบบวัฒวัฒนธรรมอีสานครับผม
แล้วชุดล่ะแล้วชุดล่ะ
ใช่ค่ะ เป็นผ้า
แบบแบบอีสานเนาะ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ จะเป็นเป็นผ้าปูไทย
อ๋อภาคภูไทย
แล้วก็จะเป็นสิ้นผ้าไหมเพวา
แพรวา อ่า
เออไม่เขาย้อนกลับไปเป็นไงบ้างวันนั้นได้ไปเจอพี่อ้ำแล้วพี่อ้ำรักมาก
พี่อ้ามก็สวยมากค่ะ
เออ
จริงๆรักมากเลยค่ะหนูอยากให้อยากรักมากอยากให้
รักพี่อ้ำไหมรักพี่อ้ำไหม ทำไมถึงรักพี่อ้ำ
สีสันสวยมากค่ะ
เออทำทำไมหลินถึงรักพี่
อ่ะ
พี่อ้ำใจดี
อ้ำ
อยากอยากใจดีมาก แล้วก็ใจดีแล้วก็
เออ
บุงปองให้ค่ะ
อ่ะคูปองให้
เอาคูปองให้ หลินได้กี่บาทคูปอง
อาลินลืมตา
ให้
หลินได้กี่
ลูกลืมตา
กี่บาท
คูปอง
ลืมตาลืมตา
กี่บาทให้คูปองกี่บาท
ฮะ
ลืมตา
ได้ได้กี่ใบคูปอง
ให้ห้าร้อย แต่ว่าจะให้ไปว่าหนูอะมันไม่เข้าใจเลย แต่ว่าหนูอะจะมาดูหนัง
อ่า
อืม
ตรงนี้เลยนะคะ แนะนำ
หนังเรื่องอะไร
หนังตาขนนะคะ
อ่า
ฝากนะคะเย
แป๊บนึง
้
ย้อนกลับไปของพี่อ้ำก่อนพอเจอตัวจริง
อ่ะ
อ่า
ความสวยเขาต่างจากในทีวีที่เราดูไหม
หนูไม่รู้ว่า
พี่อ้ำสวยต่างจากในทีวีไหม
สวยมาก
สวยกว่าในทีวีเหรอ
พี่อ้ำกับหลินใครสวย
ใช่ ก็คือเราเรารู้ว่า พี่อ้ำอะสวยมากค่ะ วันนี้เลย
ระหว่างพี่อ้ำกับหลินใครสวยกว่ากันคะ
ฉันนี่สวยกว่า
ทำไมทำไมเราสวยกว่าพี่อ้ำอ่ะ
อยากเหมือนมาก
อ๋อ
หน้าตาจะหุ่นดีมากค่ะ
เออ
ก็อยากให้สัมภาษณ์ถ้า หนูไม่รู้นะ ก็คือไม่จริงเพราะว่าถ้าไม่จริงแน่เป็นความจริง
อ่าอ่าอ่าออกความจริงว่าหลินสวยกว่าใช่ไหม
เออ
เออหลินสวยตรงไหนบ้างไหนตรงไหน
เลิศมาก
ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง
เซ็กซี่กระยี้ใจ
เออ
ไม่แล้วหลินเซ็กซี่ขนาดนี้มีคนมาจีบไหม
ไม่มีค่ะ
อ้าวแล้วคู่จิ้นของเราในโซเชียลอ่ะ
พี่ออสพี่ออสเราไป
ไม่มี
คู่จิ้นน่ะ
ไหน
หนีแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมอยู่ดียุติความสัมพันธ์น่ะ
เขาดีไปไหน
ทำไม
ไม่รู้ว่าถ้าออสเสียใจ
เออ
คือออสเราไม่รักกันแล้ว
เออ
แต่ก่อนหน้านี้คนเขาเชียร์นะเรากับออสอ่ะ
หนูไม่อยากคุย แต่ว่าหนูไม่คุยแล้ว
อืม
แล้วทำไมเราอยู่ๆถึงไม่คุยแล้วล่ะ
เออ
ไม่เอา
เขิน
การที่หนูไม่อยากเขินผู้ชายคนนั้นนะมันเลว
เออมัน
อ๋อมามาเจอใครถ่าย
วันไปเจอเต้าไหนมา
เอ็มวี กับใครเมื่อวาน
ถ่ายเป็นเต้าหยองค่ะ
กับ เต้าหยอง
อ่ะแสดงว่าเราทิ้งออสไปเพื่อไปเอาเต้าหยอง
ไม่ยอม
ใช่
เวอ
เอาอย่างนี้เขาจะกล่าวหาว่าเราเป็นมือที่สามหรือ
ชอบชอบเต้า
เออเหรียญ
เปล่า
หนูขอบอกนะ ก็คือพ่อเอะผัดดี
อ่าพระเอก
เออ
ก่อนที่ขึ้นวง หมอลำ
เออ
จากนี้ เราไม่รักแล้วค่ะ
อ๋อน้อง
อ้าวแล้วเราไม่กลัวออสเสียใจเหรอครับ
ไม่
ลิน
ถ้าออฟปากดีไม่เอาดอกทุกคนมาหมา
เออ ลินชอบผู้ชายลินชอบผู้ชายแบบว่าสไตล์หมอลำอีสานมากกว่า
แสดงว่าชอบเต้าหยอง
ชอบแบบเต้าหยองใช่ไหมเต้าหยอง
ใช่
แล้วพ่อพ่อเอมาขอหรือยัง
รู้สึกว่าพ่อเอะไม่ได้ขอแต่ว่าคือหนูไม่เอา
เออ
เอาสินสอดเท่าไหร่สินสอด
ไม่เอา
เอ้า
อ้าวให้ฟรีเหรอ
ไปฟรีเลยเหรอ
ให้ฟรี
แต่เราไม่เราไม่กลัวหรอกเพราะหลายคนก็ชอบเต้าหยองเหมือนกัน
มันไม่ได้
ไม่กลัว เอฟ ซี เต้าหยองมามา
ไม่แล้วเต้าหยอง
ก่อนที่เอฟ ซี บอกว่าไม่เคยใช่ ไม่เคยอะไรเลย
เออ
เออ
แล้วการที่หนูเป็นคนดัง
เออ
คนดังที่หนูมาเองนะมาไกลนะ
เออมาไกล
ถ้ายังไม่ตอบหนูจะให้บอกใคร อ่ะจบ
จบ
ไม่แล้วเต้าหยองเขาเต้นยังไงนะหลิน
ค่ะ
เต้าหยองเต้นยังไง
เราเต้นได้ไหมท่าเต้าหยองอ่ะ
ได้
อ่ะยังไงยังไง
อันหนึ่ง step
เอ๊
เออ
แบบนี้แหละ
อืม
ก่อนที่หนูอยากให้สัมภาษณ์ทีมงานให้หนูว่า
เออ
หนูอะมาคนที่อยู่มาแล้วมาเลยเพราะว่าหนูอะภูมิใจอะ
เออ
เดี๋ยวตัวเองก็คือหนูได้จัดการค่ะ
อืม
หนูแดงหนูแดงจัดการพี่หนูแดงจัดการ
พี่หนูแดงจัดการ
ใช่ ก่อนที่ให้หนูมามาประกวดนี้ก็คือเรา
เอา
เราจะมาถ่ายหนังดูหนังแต่ครั้งแรก หนูไม่เคยดูหนังเลยค่ะ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
แล้ววันนี้ดูหนังไหม แล้วเราเราดูไหม
เคยดูประจำเลยค่ะ
เอาสรุป
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกไม่เคยดู
ไม่ฟังก่อน
โอเคโอเค sorry
ฟังยังไม่จบนะคะที่หนูขึ้นมา วันนี้ จุดนี้แหละ
ที่ไหนที่ไหน
ที่พารากอน
เออ
แล้วหนูมาพารากอนเต็มที่นะคะก็ ฝากกดนะคะก็ใจเที่ยวไหน
ตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้น้องหลินมีผลงานอะไรบ้างคะ
มีค่ะแล้วก็ขายของ
เออ
อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะปลากระพง เป็นอย่างเดียวค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราขายขายน้ำพริกซิวิธีการขายน้ำพริกไหนไหนให้คนมา
เออขายยังไงน้ำพริกอ่า
น้ำพริกนี้ก็
กดซื้อ
อ่าสมมตินี่น้ำพริกอ่า
คือเราเอ่อคำนี้ใช่ไหม
อาโช
อืม
อันนี้ราคาสามร้อยสิบเก้าจะได้ห้าแถมหนึ่งห้า
เออ
ได้ค่ะ
เอารสชาติเหรอรสชาติ
แล้วคน
รสชาติก็คือหอมเผ็ด
แล้วคนแล้ว
อ๋อ
น้อยเผ็ดกลาง
คนตีกันทำไง
ถ้าเขากดตะกร้าแล้วเขาไม่จ่ายเงินน่ะ
ไม่ใจก็คือตีกลับ
ตีกลับอ่ะ เออทำไง
เออ
เจอดีค่ะ
เจออะไร
เจอมัทุเรียน
เจอทุเรียน
เอาล่าสุดล่าสุดไปทำวีซ่าอินเดียทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว
ขายเต้นแบบไหน
ก็คือนุ่มเล็กเต็มแบบนี้
ผ่านหรือยังวีซ่าอินเดียน่ะ
ผ่านหรือยัง
ผ่านแล้วค่ะ
เออ
เออ
ก่อนก่อนที่หนูอยู่ที่ พารากอน
เออ
แล้วก็คือเปิดหนังสายหนังที่วันนี้แล้ว อันนี้คืออะไรคะ พี่ตาขนที่ภาคแรกนะคะ ทุกคนที่มาเคยมาดูว่าหนูเคยมามาดูประจำได้ไหมคะ
เออขอทุกคนมาดูด้วยนะคะเรา
ฝากนะคะ ถ้าฝากทุกคนมาดูนะ จะจะฝากนะคะว่าเชิญมาดูเลยค่ะ
หนังเรื่อง
หนังเรื่อง
จำไม่ได้
ตาขนนะคะทุกคนนะคะ ฝากนะคะ ถ้าฝากแล้วทุกคนเข้ามาเลยเลยค่ะ
เออ
รีบมาเลยเลยนะคะ
อ่ะพี่เบนเป็นไงบ้างครับกับการเห็น
สายประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะพี่เบนเป็นไงบ้างเห็นพัฒนาการน้องเรารู้สึกดีใจไหมเพราะเราเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก
อ่ะ ภูมิใจมากๆครับเมื่อวันนี้วันนี้นั่งแต่งหน้าอยู่ก็มองเขาไปด้วยก็รู้สึกภูมิใจแบบว่า เราจากเด็กบ้านนอกตัวเล็กเนาะก็พาน้องมามาให้ทำให้คนทุกคนรู้จักก็ภูมิใจมากๆครับผมเขาก็เก่งมากๆเลย
พี่บินพี่บิน
อะไร
อะไร
อะไรขาสั้น
ถุงเท้า
เออถุงเท้า
ใส่ดีๆเนี่ย
เออมันหลุด
ครับ
เฮ้ย
เออเออเออ เลี้ยงยากไหมพี่เบนเลี้ยงยากไหมครับผม พี่เบนเลี้ยงยากไหมครับผม
อ๋อ ไม่ไม่ไม่เลยครับเขาค่อนข้างเก่งมากๆเลยเขาดูแลตัวเองได้ครับผมมีแค่บางอย่างที่ต้องเอ่อดูช่วยเขาอะไรประมาณเนี้ยเล็กๆน้อยๆก็
แล้วเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างที่รู้น้องเป็นโรคเบาหวานนะครับก็ ค่อนข้างคุมอาหารให้เขาอยู่ไม่ไม่ไม่ได้ตามใจทุกอย่าง
อืมอืมอืม อย่างเวลาออกงานไปการรับงานข้างนอกนี้เราต้องมีคุยกับน้องยังไงบ้างเพื่อที่จะรู้สึกว่าให้งานมันโฟล์
มีมีครับรีบรีบอย่างสมมติว่าไปงานไลฟ์ไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าอันนี้สินค้าคืออะไรสรรพคุณประมาณไหนเขาเขาก็จะพูดได้ประมาณหนึ่งของเขาครับผมซึ่งเขาให้ข้อมูลแบบครบถ้วนไม่ได้หรอกตามภาษาเขาเนาะแล้วก็อย่างเวลาไปออกงานอย่างเช่นวันเนี้ยก็จะบอกว่าไปงานอะไรคือเขาจะจำได้ว่าเราว่าเราจะไปงานอะไรอะไรเจอใครอะไรยังไงบ้างก็อย่างแบบมีบีฟหน้างานว่าเดี๋ยวจะไปเจอพี่นักข่าวนะให้หนูแบบว่าสดใสร่าเริงนะอะไรเงี้ยเวลาสัมภาษณ์
อืม อืมอืม อืม อืมอ่ะลินทำสดใสร่าเริงให้พี่ด้วยค่ะลูก
หนูอยากก็ว่าหนูตื่นเต้นในใจหนูว่าถ้าเป็น
อ่า
หนูก็เลยนอนเออหนูก็เลยเหมือนตาพี่เบียน
เออมือตาแล้วไม่หลับตาแล้ว
เอาไม่หลับตาเออพี่เบนพี่เบนเขารู้ไหมว่าเขาดังมาก
เขาก็รู้อยู่ครับเขาก็รู้แต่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 คงไม่รู้แบบว่าคือดังประมาณเขาไม่รู้หรอกเขาจะรู้จักเวลาไปไหนมาไหนมีคนมาขอถ่ายรูปหรือว่ามามาทักทายเขาเงี้ยครับ
แล้วอย่างเวลาพูดคำพูดคำจาเงี้ยเรากลัวน้องจะโทษนะครับสะบัดคำหยาบไหมหรือว่ายังไง
หาทางหาทาง
<laughs> ปวดขา
พี่เบนพี่เบนกลัวไหมกลัวเขาพูดคำหยาบหรือสะบัดคำที่แบบว่าไม่เพราะ
ก็ก็ก็มีนิดหน่อยครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละก็คือบีบเขาไว้ก่อน ครับผมก็พยายามเตือนเขาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ส่วนมากเขาถ้าเจอผู้ใหญ่อย่างงี้เขาจะน่ารักครับ
อืมจริงๆเลี้ยงยากไหมครับ
ไม่ไม่เลยครับไม่
อืมน้องหลินเลี้ยงยากไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
อืม
น้องเด็กกินเก่งไหมคะ
ก็หนู
กินเก่งไหม
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้
เพราะว่าหนูกินข้าวเพราะว่าคำหนึ่ง
เออคำเดียวเองเหรอ
ใช่ทุกคนก็อยากทุกคน กำลังใจหนูนะคะ
อืม
เพราะว่า วันนี้หนูอยู่กับเบน
ไม่ได้ยินเลย
ใช่ แล้วก็อยู่กับเบนแต่โดนค่ะ
เออ พี่เบนซ์วางอนาคตให้น้องยังไงบ้างครับ
ก็จะ แบบนี้อยู่เรื่อยๆครับผมก็อยู่ดูแลเขาเรื่อยๆครับผมก็สมมติวันหนึ่งถ้าเกิดแบบว่ากระแส drop ลงก็ จะหาสินค้ามาขายนั่นนี่เพื่อเพื่อต่อยอดครับไม่งั้นก็ ความฝันคืออยากอยากเปิดร้านครับผมเพราะเป็นชอบทำอาหารอยู่แล้วครับ
เคยถามไหมว่าเขาอยากทำอะไรในชีวิตเป้าหมายของเขาถ้าถาม
เมื่อวานบอกว่าอยากขายหอยครับ
อยากขายหอย
ว้าว
หมายถึงว่าไปเอาหอยมาขายมีหอยอะไรบ้างนะที่จะ
ไม่มี
เขาไม่
ขายหอย
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ขายไม่ขายหนูไม่ขายนะ
ได้คิดอย่างนั้นเลยค่ะ
เออ
เออ
หนูขายกับข้าวอย่างเดียวไอ้ก็หนูขายน้ำปั่นพวกน้ำปั่น
อ่า อ๋อน้ำปั่น
อ่ะแล้วทำไมเราอยากขายหอยอ่ะ
ไม่พอแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยววันนี้เลยไม่ได้เกี่ยว
ที่บอกพี่เบนซ์ว่า
อ่า
เดี๋ยวฟังหนู
อ่า
โอเคโอเคฟัง
หนูขายน้ำปั่นค่ะ
เออ
อ่า
ส้มส้มตำครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้น้องหลินฝากขอบคุณแฟนคลับที่
อ่า
ขอ
ชื่นชอบเรา
ขอบคุณแฟนคลับอะไร
ขอบคุณฝากฝากแฟนคลับขำนะคะก็ ติดตามหนูแล้วก็ทุกคนแล้วก็รักพี่ๆนะคะ
อ่า
ก็ รักพี่เบนจะร้องไห้นะ
มันจะร้องไห้เออเออเออเดี๋ยวขนตาหลุด
ลินร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็วหนึ่ง
เออร้องเพลงฟัง
ร้องไม่เป็น
เหรอ
อ่ะไม่งั้นไม่ไม่ถ้าเราชอบเต้าหยองเต้าหยองเราร้องเพลงได้เขาเต้น
สักหนึ่ง
หนูร้อง
เออ
ได้นะ
ไม่ได้แต่ว่าหนูความผิดไม่ได้ค่ะ
ฝากเพลงให้เต้าหยองหน่อยเร็ว
อ่ะ
ไม่ได้
อ่ะเต้นยังไงเต้าหยองเต้นยังไง
เออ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 
แบบนี้แหละ
อ่ะ
คือหนูอยากให้ดีใจมากว่า เบนนะจะรักไหม เบนก็รักเหมือนกัน
เอ
อ่ากอด
รักเบนรักเบน
อ อ่าอินเสิร์ตกล้องกลางค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว